กราบสวัสดีครับ วันนี้นำเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นทะเลซุง มาให้ชมครับผม เหรียญเล็กนิดเดียวครับผม เล็กกว่านิ้วผมอีกอะครับผม ปี 08 ครับ อันนี้แอดยังไม่ทราบนะครับว่าเหรียญนี่แท้หรือเก๊ครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ พามาดูครับ ในซอกมีเหมือนกับไอ้สีทองทองติดอยู่อะนี่ครับ เหรียญหลวงปู่ทวดครับผม จะพามาดูขอบขอบบ้างครับ พามาดูขอบขอบขอบนี่ครับ ขอบขอบปี 08 เหรียญเล็กๆแบบนี้น่าเก็บไว้ถ้าไปเลี่ยมทองเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ สวยงามเลยครับ มีเงินเอาไปเลี่ยมทอง โอ้โห สวยงามรามเกียรติ์เลย ดูความสวยครับ หลวงปู่ทวด พระนิรันดร์อันตราย คนชอบนิยมใส่ นี่ครับถ้าใครรู้ว่าแท้หรือเก๊ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ